แทนธนัชชาเคลื่อนไหวแล้วหลังโดนโยงสาวเพียบพร้อมปมข่าวลือชมพู่น็อตกลายเป็นกระแสร้อนของวงการบันเทิงไปอีกแล้วค่ะเมื่อป้าข้างบ้านแอบบอกคู่รักดาราผัวเอียงซ้ายไม่ใช่ปอปากอไก่แต่เป็นคนที่ชอบบินไปต่างประเทศบ่อยๆขณะเดียวกันชาวเน็ตก็พากันสืบว่าใช่คู่ของชมพู่อารยากับสามีหนุ่มไฮโซน็อตวิศรุหรือเปล่าหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ชี้เป้าว่าสาวในข่าวนั้นคือแทนธนัญชยาโดยล่าสุดทางด้านสาวแทนนั้นก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวโดยโพสต์คลิปขณะกำลังทำเค้กรูปหัวใจแปะแคปชั่นคำว่า work ซึ่งเนื่องมาจากทางด้านสาวแทนนั้นได้เข้าฝึกเชฟหลักสูตรการประกอบอาหารโดยจบจากโรงเรียนอาหารระดับ world class อย่างเลอกาดองเบอร์อีกด้วยซึ่งก็เป็นการโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวเท่านั้นส่วนความคิดเห็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวฉาวดังกล่าวก็ยังไม่ได้มีการออกมาตอบโต้อย่างใด